สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักสามเศร้าของชาวธาตุไฟนะ ชาวธาตุไฟคือชาวราศีเมษสิงห์ธนูนะคะ ประจำปักหลังเดือนสิงหาคม 2566 นะ เรามาดูเกณฑ์ความรักความสัมพันธ์ของคนที่อยู่ในสถานะความรักสามเศร้านะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเกณฑ์ความรักความสัมพันธ์ในปักหลังนี้ค่ะจะเป็นอย่างไรนะ เรามาเริ่มจากพลังงานของชาวธาตุไฟก่อนค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ 3 ดาบ 6 ถ้วย ค่ะในตรงนี้นะสถานการณ์ณตรงนี้ค่ะ ยังคงพัวพันยังคงวนเวียนอยู่นะในความสัมพันธ์แบบนี้ มีเรื่องให้ไม่สบายใจ มีเรื่องให้เป็นกังวลใจอยู่ค่ะ บางครั้งบางทีค่ะ ชาวธาตุไฟเป็นช่วงเวลาที่อยากจะรวบรวมความเข้มแข็งนะ อยากที่จะ ทำใจให้มันเข้มแข็งแล้วสามารถที่จะตัดจบ move on ไปจากความสัมพันธ์นี้ให้ได้อะค่ะ แต่ก็บอกเลยว่ามันน่าจะไปได้ยากนะ เพราะว่าพลังงานของเขา เขาจะกลับเข้ามาขอโอกาสกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะ ถ้าสถานการณ์อยู่ในสถานการณ์ที่ หมิ่นเหม่ล่อแหลมหรือว่ากำลังทะเลาะกันอยู่ค่ะในตรงนี้ ในสถานการณ์ที่เป็นอยู่นะตรงนี้ค่ะ มันอาจจะมีเรื่องมีประเด็นมีปัญหากันนะ จนชาวธาตุไฟอะค่ะ อยากที่จะตัด อยากที่จะ move on จากความสัมพันธ์นะคะ ในตรงนี้ค่ะ ก็บอกเลยว่าเป็นไปได้ยากนะ เพราะว่าด้วยพลังงานของเขาขึ้นมา เขาไม่ยอมหรอก เขาก็ยังที่อยากที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ อยากที่จะให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้กับเขานะ เพราะเขาก็รักคุณเช่นกัน รักในแบบที่เป็นอยู่ รักในแบบที่ เป็นปัจจุบันเนี้ยค่ะ ไม่สามารถที่จะทำให้มันชัดเจนได้อะ ในตรงนี้ถามว่าคุณจะตัดใจจากเขาได้จริงๆไหม ก็บอกเลยว่าไม่ค่ะ พลังงานของ Judgment ขึ้นมานะ ยังไงเรายังคงวนเวียนอยู่ค่ะ ถึงรู้ว่ามันไม่ดี ถึงรู้ว่า สิ่งที่เป็นอยู่มันไม่ถูกต้อง แต่เหมือนใจรักใจผูกพันอะ มันรักไปแล้ว มัน เขาเรียกอะไรอะ มันได้ก้าวเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์นี้แล้วค่ะ ยังไม่สามารถที่จะถอนตัวออกไปได้นะ Nine of Cups ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ที่ตั้งอยู่บนความหวาดระแวงนะ ค่ะ ในปักหลังเนี้ย ก็บอกเลยว่าตัวคุณกับเขาจะมีเรื่องมีประเด็นมีปัญหากัน แต่ ไม่นานค่ะ สุดท้ายแล้วยังไงแล้วเขากลับเข้ามาเคลียร์ใจกับคุณ แล้วก็ยังที่จะสามารถไปกันไปต่อได้ ยังสามารถที่จะสานความสัมพันธ์กันต่อได้ค่ะ 9ถ้วยค่ะ 7ถ้วย คนนี้เขา support คุณได้นะคะ เขาเป็นคนที่ support คุณดูแลคุณ take care คุณได้ แต่เรื่องของเวลาเขายังทำให้คุณไม่ได้อย่างที่คุณต้องการนะ บางครั้งบางทีค่ะ คุณต้องการให้เขามีเวลาให้คุณมากกว่านี้ คุณต้องการให้เขา อยู่กับคุณได้นานกว่านี้ อยู่กับคุณได้มากกว่านี้อะ แต่เหมือนกับว่าเขาก็ทำไม่ได้เช่นกัน ในตรงนี้อาจจะทำให้คุณกับเขาเกิดปัญหาเกิดประเด็นกันค่ะ ก็เป็นไปได้เลยค่ะว่าชาวธาตุไฟในตอนนี้นะ คิดเยอะคิดมากคิดในหลายๆเรื่องค่ะ เก็บมาทบทวน เก็บมาคิดนะ ว่าจะเอายังไงต่อความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย แต่ก็บอกเลยค่ะว่าเขาเป็นคนที่ถูกใจคุณ เขาเป็นคนตรงสเปคตรงไทป์คุณค่ะ ด้วยพลังงานของเขาขึ้นมา The Emperor นะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนกับความรู้สึกตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่ อาจจะเดาทางเดาใจยากค่ะ คนคนนี้ แต่เขามีอีโก้นะ เขาเป็นคนที่ทัศนคติมุมมองโตกว่าคุณ เป็นผู้ใหญ่มากกว่าคุณค่ะ ในตรงนี้เขาสามารถรับผิดชอบคุณได้ แต่เขาไม่สามารถให้ความชัดเจนกับคุณได้ เขาไม่สามารถที่จะตัดใครคนใดคนหนึ่งออกได้ค่ะ ในสถานการณ์นี้ก็ยังคงวนเวียนอยู่อย่างนี้เนาะ ในตรงนี้ค่ะ คุณมองหานะ มองหาโอกาสให้กับตัวเอง คุณมองหา ทางหลุดพ้นออกจากความสัมพันธ์เนี้ย แต่มันก็ยังยากอยู่อะ ถ้าใจไม่ move on สักอย่างยังไงแล้วตัวไปไม่ได้แน่นอนนะ ค่ะ ในหลายๆคู่ที่มีปัญหามีประเด็นกันนะคะ ก็จะได้กลับมา return คืนดี กลับมาเคลียร์ใจกัน กลับมา สานความสัมพันธ์กันได้อีกค่ะ ในตรงนี้นะ ค่ะ เรามาดูพลังงานของเขานะคะ ตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณอยู่คะ The Hanged Man นะคะ เขาก็มีเรื่องให้คิดให้เครียดให้กังวลใจนะ The Magician เขาก็มองว่าคุณเป็นคนเก่ง มองว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์ ในตรงนี้ค่ะ เขาถูกใจ เขาถูกสเปคในตัวคุณ คุณเป็นคนที่ตรงไทป์ตรงสเปคตรงใจเขานะ พลังงานของ5ดาบในตรงนี้เขามองว่า เป็นช่วงเวลาที่คุณกับเขาจะมีปัญหากันบ่อยอะ เหมือนกับเวลาที่เขาจะมาหาคุณหรือคุยกับคุณ เขามองดูอาการมองดูทรงคุณก่อนนะ ว่าจะเข้ามาได้ไหมหรือคุยกันได้ไหม เพราะในตรงนี้ค่ะ เหมือนกับในเดือนนี้ในปักหลังเนี้ยคุณกับเขาจะมีปัญหาจะมีประเด็นกันบ่อยนะ หรือว่าพูดอะไรก็จะกลายเป็นเรื่องทะเลาะกันนะคะ Eight of Cups เหมือนเขาจะมี ของขวัญของกำนัลอะไรให้คุณนะ เหมือนมีของขวัญเล็กๆน้อยๆมามอบให้คุณด้วยนะคะ ในเดือนนี้ ในปักหลังนี้นะ พลังงานของ8เหรียญค่ะ ยังไงแล้วเขาอยากที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้กับคุณแหละ สุดท้ายแล้วยังไงแล้วอยากที่จะคบคุณต่ออยากที่จะ ไปต่อกับคุณนะ ไม่ได้อยากที่จะยุติความสัมพันธ์นะคะ ในตรงนี้ค่ะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์สำหรับเขา เขาชอบคุณในแบบที่คุณเป็น เขาหลงเสน่ห์ในความเรียบง่ายของคุณนะ สองไม้ ระหว่างคุณกับเขาอาจจะมีเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง The Star ค่ะ พยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ พยายามที่จะ take care ดูแลกันและกันน่ะ เหมือนเขาก็พยายามที่จะ take care คุณ แล้วก็พยายามที่ทำอะไรให้มัน ได้ดีที่สุดน่ะค่ะ เหมือนพยายามที่จะทำให้คุณไม่รู้สึกน้อย ไม่รู้สึกน้อยใจนะ เท่าที่เขาจะทำได้ค่ะในตรงนี้ Nine of Wands ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ที่ยังคงอยู่ เหมือนว่านิ่งอ่ะ มีปกติอยู่ในแบบที่เป็นอยู่เนี่ยค่ะ ยังไม่หวือหวา ยังไม่โรแมนติก ยังไม่มีความหวานแหววอะไรพวกนี้ค่ะ ยังไม่มีนะ มันยังคงทรงๆ ยังคงเป็นอยู่แบบที่เป็นนะคะ ยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยชัดเจนได้ ยังไม่สามารถที่จะ จริงจังได้มากกว่านี้ เป็นอยู่ณตรงนี้ คือ เวลาอาจจะไม่ค่อยมีให้ อาจจะไม่ค่อยมาพบคุณเท่าไหร่ แต่เขา support คุณ เขาคอย take care คุณอยู่ค่ะ ก็ยังคงวนเวียนอยู่แบบนี้เนาะ ยังไม่ได้ พลังงานยังไม่ได้ move on พลังงานยังไม่ได้แบบ จะชัดเจนกับคุณได้มากกว่านี้ ยังคงเป็นอยู่ในบริบทความสัมพันธ์แบบเดิมค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าคุณจะตัดใจจากเขาได้ไหม คุณจะตัดใจจากความสัมพันธ์นี้ได้ไหมคะ 9ดาบค่ะ Temperance ตัดไม่ได้นะ ทำใจไม่ได้ เสียใจมากกว่าที่จะไม่มีเขา Eight of Swords รู้แหละค่ะว่าปัญหาอุปสรรคมี รู้แหละว่าสิ่งที่เป็นอยู่มันผิด มันไม่ถูกต้อง แต่คุณก็ยังที่จะ ไปต่อกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ เพราะว่าใจคุณมันไม่สามารถจะทำใจได้จริงๆ ถ้าไม่มีเขาคุณก็รู้สึก ว้าวุ่นใจอ่ะ รู้สึกทุกข์ใจ รู้สึกเศร้า รู้สึกเสียใจ ยังไงแล้วยังอยากที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ไว้อ่ะ ไม่ว่ามันจะมีปัญหามีประเด็นกันมากแค่ไหนอะค่ะ คุณไม่ได้ปล่อยมือจากเขานะ คุณพร้อมที่จะเคียงข้างเขา คุณพร้อมที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ค่ะ อุปสรรคปัญหารออยู่ข้างหน้า คุณไม่หวั่นนะ ขอเพียงแค่มีเขายังมีเขาอยู่ คุณก็พร้อมที่จะไปต่อ ทั้งที่ก็รู้แหละว่ามันไม่ถูกต้อง ทั้งที่ก็รู้ว่ายังสามารถมีทางออกทางอื่นได้ แต่คุณไม่สามารถจะตัดขาดจากเขาได้จริงๆค่ะ ยังคงไม่สามารถตัดขาดจากเขาได้นะคะ มาดูกันค่ะว่าเขามีคนอื่นอีกไหมคะในความสัมพันธ์นี้ 8ไม้ค่ะ The Moon ค่ะ 9ถ้วยค่ะ ถามว่ามีไหม ต้องบอกว่ามีคนเข้ามาปิ๊งเขา มีคนเข้ามาขายขนมจีบเขา แต่ตัวเขาเองค่ะ ไม่กล้าที่จะยุ่งแล้วล่ะ เพราะว่ามัน ตัวที่เท่าที่เป็นอยู่ก็ไม่สามารถที่จะเคลียร์อะไรได้แล้วตรงนี้ ก็เลย ยังไม่คบอ่ะ แต่ว่ามีคนจ้องเขาอยู่ มีคนแอบมองแอบส่องเขาอยู่นะคะ ในตรงนี้ เขาค่อนข้างที่จะภูมิใจในเสน่ห์ของตัวเองด้วยนะ ณ ตอนนี้ แต่แค่ไม่กล้าที่จะเปิดเผย แค่ไม่กล้าที่จะ คบ ไม่กล้าที่จะดิวต่อด้วยค่ะ เพราะว่าที่เป็นอยู่ก็ไม่ไหวแล้วเนาะ ในตรงนี้ก็ถือว่ายังไม่มีคนอื่นนะคะ แต่มีคนส่องเขา มีคนแอบชอบเขาอยู่ อีกนานไหมคะที่คุณจะหลุดพ้นจากความสัมพันธ์นี้ 10ไม้ค่ะ 10ดาบค่ะ Nine of Swords อีกนานค่ะ อีกนานๆ อีกยาวๆเนาะ ไม่สามารถที่จะหลุดพ้นหรือตัดขาดจากเขาได้ค่ะ ในตรงนี้มองว่าอุปสรรคปัญหามีเข้ามาถาโถมแค่ไหน คุณยังคงที่จะอดทน คุณยังคงที่จะฟันฝ่าไปได้ค่ะ เพราะว่าใจรักล้วนๆค่ะ ใจรักใจผูกพัน และด้วยพลังงานของคุณแล้วอะ ถ้าเป็นเรื่องความรักแล้วคุณไม่ท้อ คุณไม่ถอย คุณสู้สุดตัว สู้สุดใจเพื่อความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ ยังไงแล้วขอแค่ให้เขายังอยู่ในความสัมพันธ์แค่นี้แล้ว ที่คุณสุขใจที่คุณสามารถที่จะอยู่ได้ในตรงนี้กับเขา ไม่ขออะไรมากไปกว่านี้ ขอแค่เขายังอยู่ใกล้ๆคุณก็ได้ในความสัมพันธ์นี้ แม้แต่ว่า คุณรู้นะว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น คุณรู้ว่าปัญหามันจะมีอะไรบ้าง คุณก็ยังไม่สามารถที่จะตัดขาดจากเขาได้ค่ะ เพราะความรักล้วนๆ ค่ะ ยังไงแล้วยังไม่สามารถที่จะตัดขาดจากเขาได้นะ ในตรงนี้พลังงานยังไม่ขึ้นมาค่ะ พลังงานยังคงยังรับได้ ยังคงอยู่ในความสัมพันธ์นี้ได้อีกยาวๆนะ ค่ะ โอเคค่ะ สำหรับชาวธาตุไฟนะคะ ราศีเมษสิงห์ธนูนะคะ ที่ยังคงพัวพันอยู่ในสถานการณ์ความรักสามเศร้าเรา3คนนะ ในปักหลังนี้นะคะ ก็บอกเลยว่าคุณก็จะพบจะเจอกับอุปสรรคปัญหาเข้ามานะ แต่ก็มองว่าเป็นเรื่องเดิมๆ เรื่องที่คุณเคยเจออยู่แล้ว คุณสามารถรับมือได้ มีเรื่องโกรธ มีเรื่องนอย แต่ก็ สามารถที่จะเคลียร์ใจกันได้ สานความสัมพันธ์กันต่อได้ ในตรงนี้แค่ขอมีเขาอยู่ในความสัมพันธ์คุณก็พร้อมที่จะไปต่อค่ะ ค่ะ ยังไงแล้วมิกะก็ขอให้ชาวธาตุไฟนะคะ ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีนะ และกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ